สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pattaya City News รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเมืองพัทยา ดิฉันศิรประภาทองสมุทรผู้ช่วยนักพัฒนาการท่องเที่ยว รับหน้าที่ในการดำเนินรายการค่ะ นายกเมืองพัทยาพร้อมเดินหน้าทำงาน ต่อยอดต่อเนื่อง สี่ เป้าหมาย สิบห้า นโยบาย ผลักดันให้เมืองพัทยาเป็นบ้านที่น่าอยู่สำหรับทุกคนค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา นำทีมคณะผู้บริหารเข้าสักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ ณ ศาลาว่าการเมืองพัทยา จากนั้นเข้าประชุมมอบนโยบาย แก่หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเมืองพัทยา ชูนโยบาย เดินหน้าขับเคลื่อนการทำงาน ใน สี่ เป้าหมาย สิบห้า นโยบาย ภายใต้แนวทาง Better Pattaya ต่อยอดต่อเนื่อง เพื่อเมืองพัทยาที่ดีขึ้น ด้วยมาตรการเร่งด่วน เศรษฐกิจ รายได้ การป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง และบูรณาการความร่วมมือ แก้ปัญหาการขุดเจาะ สาธารณูปโภค ที่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของคนเมืองพัทยา และภาพลักษณ์การท่องเที่ยว เพื่อก้าวสู่มิติใหม่ในการแก้ไขปัญหา
ครับก็เรื่องหลักเนี่ยเรามาบอกนะครับคาดกันว่าเราจะทำงานนะครับเป็น Resilient City นะครับเป็นผู้นำที่มีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ทำงานนะครับมีแผนการรองรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับในทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็จะนำเรื่องของเป้าหมายและนโยบายของเราที่ได้รณรงค์เอาไว้นะครับที่ได้แจ้งกับพี่น้องประชาชนเอาไว้เนี่ยมาดำเนินการให้เป็นรูปธรรมนะครับใน ช่วงตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่เราจะมาดำเนินงานกันในวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำงานเนี่ย เราจะไม่ทำงานแบบ top down นะฮะหมายถึงว่าเป็นการสั่งการลงมาอย่างเดียวนะครับเราจะทำงานเป็นแนวลูกศรนะครับลูกศรหมายความว่าที่จะเป็นลูกศรแนวขนานนะครับที่จะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารในทุกๆระดับนะครับทำงานควบคู่กับผู้ปฏิบัติงานนะครับรวมถึงการมีประชาชนนะครับเป็นเครือข่ายในการที่จะ ทำงานร่วมกันนะครับรับฟังความคิดเห็นร่วมกันแล้วก็ทำงานกันแบบพี่แบบน้องนะครับที่จะให้ถึงเป้าหมายที่เราได้กำหนดเอาไว้แต่อย่างไรก็ตามเราจะไม่ละเลยในเรื่องของการกระทำที่เรื่องของทุจริตหรือเรื่องของการทำที่สิ่งที่ไม่ถูกต้องตรงนี้เราจะดำเนินการในขั้นเด็ดขาดด้วยนะครับและการนำนโยบายต่างๆที่จะนำไป ปรากฏให้กับพี่น้องประชาชนได้ ได้ได้ได้เป็นรูปธรรมเนี่ยก็คือสี่เป้าหมายของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ การแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องคุณภาพชีวิตเรื่อง น้ำท่วมนะครับเรื่องของการสานต่อนีโอ Pattaya นะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะเป็นศูนย์กลางของ อี อี ซี นะครับในการพัฒนารูปแบบของการศึกษาเป็นเมืองเทคโนโลยีเป็นต้น แต่เรื่องที่เราจะต้องทำเร่งด่วน แต่จริงๆเนี่ยสามารถทำไปพร้อมๆกันกับนโยบายทุกเรื่องได้เนี่ยแต่เรื่องเร่งด่วนจริงๆก็คือจะเข้าไปดูเรื่องปัญหาเรื่องของถนนหนทางที่ ที่ได้รับเสียงสะท้อนมาจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับว่าบางเส้นทางเนี่ย มีการทำการก่อสร้างแล้วยังไม่แล้วเสร็จ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำงานยังไม่เรียบร้อยนะครับให้เกิดอันตรายกับผู้สัญจรเนี่ยตรงนี้ก็ก็จะเข้าไปดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะครับเราจะตั้งคณะกรรมการตามที่เคยได้กล่าวเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาสำนักการช่างนะครับผู้ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเข้าไปดูในเส้นทางทุกๆเส้นทางที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ไม่ละเลยในเรื่องของการที่จะส่งเสริมเรื่องภาคเศรษฐกิจนะครับการจัดการจัดกิจกรรมที่เฉพาะกลุ่มมากขึ้นนะครับรวมถึงการที่จะเปิดพื้นที่ค้าขายนะครับการที่จะสร้างความร่วมมือนะครับกับเจ้าของกิจการนะครับในการที่จะให้มีการนำนัก คนทำงานนะครับมาทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับเป็น part time center เป็นต้นนะครับตรงนี้ก็หลายๆสิ่งที่จะร่วมกันทำต่อไปครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้คือข่าวประชาสัมพันธ์จากเมืองพัทยา หากท่านไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองพัทยา สามารถกดติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook พี อาร์ Pattaya ค่ะ หรือทาง ไลน์ แอด พัทยา Connect ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าเชื่อมคุณภาพชีวิตสร้างพัทยาให้น่าอยู่ค่ะ หรือหากมีเรื่องราวร้องทุกข์ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่พัทยา Contact Center หนึ่งสามสามเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้โดยปราศจากการเริ่มต้น ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันศิรประภาทองสมุทรผู้ช่วยนักพัฒนาการท่องเที่ยวต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ